ใครมา
<laughs> ฉีกโกงได้สัว ฉีกโกงได้นี่
ยายทวด
อ่ะทวด
ยายทวดแดง
ทวด ทวดร้องยังไงทวด <laughs> เอาห่อนบ้านันอาร์ต
ฮอน
อ๋อไม่บายแม่
บอฮอนฮีเตอร์อยู่หุ่น
นี่ นึกว่าเสียไฟแล้วน้องเพชรคนสวย น้องเพชรสวย น้องเพชรสวยไหม
รอ
สวยไหม
บ่สวย
เอา คือว่าว่าสวยจังสัน เออใครสวยสั่น ผู้ใดสวย ใครสวย โอ้ยอย่าฟังเสียงเตาห้องเด้เนาะ
เต่าร้องไงเต่า ฮะ เต่าร้องไง หมาร้องไง
อ๋อ
ดม
<laughs> หน้าไปถือกยังแล้วนะ น้องเพชรหน้าไปถูกอะไรหน้าไปโดนอะไร ฮะ อุ้ย ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย เอาขอตังค์หน่อยอุ้ยน่ารักจังเลย นี่เอาตังค์ไปซื้ออะไรนี่ฮะ ซื้ออะไร ซื้อขนมเหรอ ฮะ ไปซื้ออะไร ซื้อพลอย พลอยอยู่ไหนพลอย พลอยอยู่ไหน พลอยอยู่ไหนเนาะเนาะ อืม อุ้ย <laughs> อุ้ยบังเห็ดตา <laughs> บังเห็ดตา อันนี้ใคร อันนี้ใคร อ๋อ เออ เออ
หนีบผมหนีบผมเรื่องหนีบผม
ปานไฟหอยด้วยป่ะเนี่ยเรา ปาดของใครของน้องเพชรวะ ของน้องเพชรเหรอ อืม
พวงละหามือสองพวง
เห็นเจเจเราก็ลืมเลยเนาะ เออ เอ้า เออภาษาเทียบมาเหรอบาด มีใครฟังรู้เรื่องไหมนี่
ให้ไปโลดให้เพิ่นไปแปล
เออ มีผู้ใดฟังรู้เรื่องบ่เนาะเนาะ
อันแต่งหน้าแล้วบ่มื้อนี้
เออสิแจ้งหนาแล้วบ่แม่ติ เออ ป้าหอมหน่อยเร็วป้าหอมหน่อยเร็วจะปีใหม่แล้ว เร็ว ขอจุ๊บหน่อย ขอจุ๊บหน่อยอะไรนะ น้ำ น้ำอีหยัง
น้ำเปียกเปียกเปียก
อ๋อน้ำโอ้ น้ำน้ำคือน้องน้อง น้องเหรอคะ
ป้าป้าป้า
หือ ปลาปลาปลา อะไรอะไรอีก อะไรอีกคะ
หัดตีอยู่ด้วย
หืม อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
น้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำ คือว่าน้ำจังสัน
น้ำน้ำเนี่ย กันเนี่ย
คือว่าน้ำจังสันอาจมันอีหยัง หืม จ๋าอะไรคะ
น้ำน้ำนะใจอ่ะ
เออย่าย่าย่า
จ้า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 
เอ
จ้านั่งก่อน
อย่าย่าย่าพนะตบตบเขาจะมาบายอหย่าง
โอ้ยจ้าสินั่งเดี๋ยวนี้
ย่าย่าย่า พี่น้องเคยฟัง
ไม่เล่น
ไม่รู้เรื่อง
โนโนไม่เอา